สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งอีกหนึ่งวันนะคะ ก็คือวันสตรีสากล หรือ International Women's Day ก็จะเป็นวันที่ จัดขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองความสำคัญของผู้หญิงทั่วโลก เพื่อตระหนักถึงบทบาทของผู้หญิงที่มีต่อสังคมแล้วก็การขับเคลื่อนของเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งวันสตรีโลกนั้นก็มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปีเลย ซึ่งก็จะตรงกับวันที่ แปด มีนาคมของทุกปีค่ะ วัน วันนี้เราก็เลยมีโอกาสได้ทำการ์ดต่างๆ เพื่อมอบให้กับผู้หญิงที่เรารู้จัก ก็ทำไปประมาณ ห้า ใบค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นการ์ดดอกทิวลิปหลายๆสี และก็จะเป็นการ์ดแบบ pop-up ซึ่งก็ไม่ได้เอ่อยากมากมายแต่แต่ใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ก็ทำออกมาแล้วก็เอ่อภูมิใจมากๆค่ะ เพราะว่ามันมันน่ารักแล้วก็มันแบบสวยงาม แล้วก็ได้มอบให้กับผู้หญิงที่เรารู้จักด้วยความแบบมีความสุขมากๆ ในโอกาสนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆผู้หญิงทุกๆคน ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ให้มีความสุขมากๆนะคะ ทุกคนเลย ก็ถือว่าการ์ดอวยพรในนี้ก็ส่งมอบให้กับทุกๆท่านเช่นเดียวกัน นี่ค่ะเพื่อนๆ การ์ดของเราเรียบร้อยแล้ว เมื่อวานนี้เราทำไปสี่แบบ ก็คือคล้ายๆกันหมดเลย แต่ว่าทำไปสี่ใบ ก็จะมีเอ่อ มีข้างในบ้างที่อาจจะเออไม่ได้เหมือนกันหมด ถึงจะถึงจะแบบคล้ายๆกัน แต่ว่าพอทำออกมาแล้วแต่ละอันคือไม่เหมือนกันเลย ดูได้เลยข้างในออกเปิดออกมาจะแบบแตกต่าง แต่เพราะว่าเราไม่สามารถทำได้เหมือนเดิมเป๊ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่ง ซึ่งก็หรูหรามากๆเลยค่ะ แล้วก็ทั้งสี่ใบนี้เราได้ส่งมอบให้กับผู้หญิงทั้งสี่ท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนใบนี้ เอ่อ จะเป็นใบที่ทำเสร็จวันนี้เลย ซึ่ง โอ้ สวยงามมากๆค่ะ จริงๆแล้วเราไม่ต้องทำป๊อปอัพข้างในก็ ก็สวยแล้วอะ แต่ด้วยความที่แบบ เออ อยากทำอะ อยากทำมันก็เลยอาจจะดูเยอะไปนิดนึง เพราะจริงๆแล้วสำหรับใบเนี้ย แค่ข้างหน้าก็ดูดีมากๆแล้ว แต่ว่าถ้าเราได้ลองใส่ไปแล้วเราไม่สามารถแก้ได้ ถ้าจะแก้ก็คือต้องทิ้งหมดอะ เพราะกระดาษอะไรก็จะเสียหมดเลย ไหนๆเราก็ทำแล้วก็เลยทำจนเสร็จ ก็คือใบนี้ก็อาจจะเยอะไปหน่อย อาจจะ <laughs> เกินไปหน่อย แต่ก็สวยเหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ